สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ได้รับเชิญจากช่องพอพานพาเพลินนะครับ มากินตำกุ้งสดนะครับผม อ่านี่นะครับท่านผู้ชมตำกุ้งสดจานใหญ่มากเลยครับ อันนี้ผักกินกับส้มตำของเรานะครับ มีไข่อ่าแล้วก็อิหยังนั่น
ไส้กรอกอีสานค่ะ มีวุ้นเส้นแล้วก็หมู ไม้ละสิบบาทเอง
โอ้ไส้กรอกนะ
อืม
เป็นวุ้นเส้นกับ กับไส้กรอกอีสานนะครับผม
ไส้กรอกวุ้นเส้นกับหมู มาลงมือกินกันได้เลย
อืม เดี๋ยวลงมือกินกันเลยนะ
อืมโอเค
กินตำบักหุ่งกับไข่กับไส้กรอกนะ โอเคครับผม เริ่มประเดิมเลยนะ
อืม
อือหือ
สดชื่น กินผักด้วย
อืมรสเด็ดมากครับพี่น้อง
เด็ดตัว จัดจ้าน
เฮ้ยโอ้โห ขึ้นจมูกเลยนะครับพี่น้องคำแรกขึ้นจมูกเลย
อืม อืมไม่ใช่กรอก
โอเค
อืมไม่ใช่กรอก
คำคำแรกขึ้นจมูกเลยนะ
กินผักด้วยจะได้ไม่เผ็ดมาก
โอเค โอเค
เอามือแล้วกัน
อืม
ขอใช้มือแล้วกัน ไข่ต้ม
พี่น้องกินข้าวหรือยังครับผม
อันนี้คือข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเด้อ มาเด้อ กินด้วยกันครับผมข้าวเที่ยง
อืม อืมข้าวเที่ยง
พี่น้องคนที่ดูอยู่ทางไหนกันบ้างครับผม
นี่จ้า กุ้งตัวใหญ่ๆมากเลย กินให้ดู
อ่า กินให้ดู เอ่อ เห็ดเป็นตาแซ่บใช่ปะ
อืม แซ่บ
ส่วนผมนะครับสิกินไข่กับตำบักหุ่งนะ กินไข่กับตำบักหุ่งส้มตำนะ
อืมผักก็มี
อืม
ผักนี่
อืม
กินส้มตำทำว่ากินผักมันก็ยังไงไม่รู้เนาะ ต้องมีผักแกล้มด้วย
โอ้ร้านนี้รสชาติเด็ดอีหลีว่ะ
เด็ดจะบอก แต่วันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ
เออ
วันแรกแรกที่ซื้อเนี่ย โอ้โห แดงจ๋าเลยจ้า แต่แซ่บ อืม กินกับผักกาด บักเขือเทศ กุ้งเพิ่นแบบตัวเน้นๆจุกๆผมกินกับน้ำขิงน้ำขิงชอบนะเนี่ย
อืม
กินกุ้งเนี่ย อืม ไปกรอก มือละกัน นี่ อ่ะ
อืม
เราเครื่องแบ่งปันกันนะคะกินด้วยกัน
<coughs> ไส้กรอกอีสานนะครับ
อืม อร่อย กินกับผัก แบบ ไม้ละสิบบาทเองไม่แพง ขับรถไปเนาะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ แล้วเห็นจอดซื้อเลยเพราะว่าเคยซื้อแล้วอร่อย
อ่าโอ้
จำได้
เจ้าประจำว่างั้น
ไม่ใช่เจ้าประจำ
เคยซื้อแล้วอร่อย
เคยใช่เราก็เลยต้องไปซื้ออีก
อืม
ของทุกอย่างถ้าเราเคยซื้อแล้วถ้ามันอร่อยเราก็จะไปซื้ออีกใช่ไหมล่ะ
อืม
สดน้ำมัน อืมผักเน่า
คือ
ฮะ
<laughs> ยังเนาะ
อะไร
มัน รสชาติ แซ่บดี ทั้งทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม เขาก็กินอย่างนี้แหละไม่เห็นกินผักเลยไม่ชอบผักเหรอ
อืม
ฮะ ไม่ชอบผัก
ชอบ
กินผักดินี่ผักเต็มเลย
อืม
กินด้วยเราต้องกินผักด้วย อืม ใส่กรอก อืม ใส่กรอกอีสาน อืม อ่ะ อืม กุ้งยังเหลือหลายเลยนี่
อืม
นี่ เหลือบักหลาย
อีเว้าไทยคือเว้าลาว
ได้หมด
พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง อีสานได้อยู่แม่นบ่
ฟังได้
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาพูดไทยพูดลาวเดี๋ยวหมดเลยแหละ
อ่าเป็นยังไงครับฝนตกบ่ทางพี่น้องอยู่นั่น ทางนี้ก็กำลังตกแล้วครับเนี่ย ไกลแล้วมืดมาแล้ว
มันตกแล้วจ้า
ตกแล้ว
มันตกตกลินลิน
มันสิตกอีกเนี่ย
ใช่
กำลังลิ้นอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าพายุมันจะเข้าหรือเปล่า
อืม
ตกตกลินลิน
หลายพื้นที่ก็กำลัง ว่านเขาเด้เนาะช่วงนี้
กุ้งโอ้โห เท่านิ้วโป้ได้มั้งเนี่ย
อิจฉาคนกินได้เด้พี่น้อง ส่วนผมกินบ่ได้ครับแพ้กุ้งครับ
กินได้อยู่ แต่กินได้ไม่เยอะ
อืม
กลัวจะแพ้
มันแพ้เหรอมัน
ชิยาก
พื้นพื้นขึ้นทั้งโตเลยนะครับเป็นตุ่มเลย
อืมส่วนเรากินได้เราก็กินไปเลย อืม
อืม
สดน้ำแล้ว อืม เผ็ดดี ส้มตำถ้าว่าเผ็ดก็ แต่จะไม่ค่อยอร่อยต้องมีเผ็ดบ้าง
อ๋อ แต่ว่าสิลองกินกุ้งเบิ่งจักโตหนึ่งนะครับ
บ่โตหนึ่งมันเกิงอะไรหนู เฮ็ดเกิงแบบ
เครื่องโตครับเครื่องโต ผมกินโตหนึ่งสองโตบ่เป็นหยังนะแต่ว่าถ้ากินหลายนี่ แพ้กุ้งครับผม
บ่เคยชนะหรอกค่ะสัตว์นี่ แพ้ตลอด ก็จะแพ้ตลอดบ่เคยชนะหรอก
โอเคเบิดแล้วครับ อิ่มแล้ว
อิ่มยังเขายังมากิน มานาง ยังไม่หมดเลยโอ้โห อืม อร่อย จัดจ้าน กุ้งตัวยังไง โอ้ เผ็ดมากเลยจ้า พริกแห้งเนาะ สิบ่เผ็ด ให้มันลูบไป อืม กุ้งสด ยั่วๆเลยจ้า มา กินมือเนี่ยแหละ มันจะได้อรรถรสดี อืม อืม เยอะมาก อืม กิน อือหือ เดี๋ยว อืม
สุดยอดครับ เป็นไง
แซ่บ
แซ่บจ้ะ ดีมาก กินไส้กรอกด้วยครับพี่น้องบ้านเนี่ย
อืม
ตอนนี้เป็นวุ้นเส้นครับพี่น้อง เขาแล้วก็วุ้นเส้น อืม
แบบ โอเค
โอเคยัง
โอเคสำหรับวันนี้ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าว ลงปาก
เออ
ลืมเห็นละ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวนะคะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผม